สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่MON Monny นะคะ วันนี้เราจะมาถ่ายคอนเทนต์ใส่ชุดไทยกันค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะ นั่นก็คือ คุณหญิงของเรานั่นเอง
สวัสดีเจ้า
นางสาวไทยนางสาวไทย
เอานางสาวไทยเหรอ
นางสาวไทย มันเป็นสีชมพูเหรอ เดี๋ยวเราไปปรับอันนี้เอาเนาะ ทำยันเอาเกือบออกแน่เอาเกือบออกแน่
ตากล้อง เบื้องหลัง
เอาเกือบออกแน่
แม่ใครจะเล่น Tinder
เออพอดีแหละมีผู้ชายถ่าย อารมณ์เหมือนญี่ปุ่นเกาหลี
กูไปอยู่เกาหลีตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ้าเสื้อมึงเหมือนมาก
เสื้อทางเหนือจะเป็นชาวเหนือ
เราดูดี ฉันเป็นคนเหนือรูปนี้ได้นะเธอ
อืม
ถ่ายคลิปภาคเหนือ โรทริปจากที่เนี่ยไปที่นู่นนะจนขากลับมาตอนนี้คือคลิปเต้ไปหมดเลยกูก็แบบ เมาส์ค่ะ
เป็นซาลาเปา
อุ้ยถ่ายคู่กันได้อ๋อ
ถ่าย
นี่ไง
ฉันว่ารูปฉันน่าจะถ่ายได้อยู่หลายได้อยู่หลาย
อ้าว
เป็นยังไงคะ
อย่างนั้นแหละ
สวยไหม
จิก
โอ้ยดูนู่นสิเธอ
จิกกล้องหน่อยค่ะ จิกกล้องหน่อย
มาก
เธอแหงนหน้าลงมาหน่อย
เสนียน รายการคนบทเถียงมึงเคยเห็นป่ะ
เออนั่นแหละ ค้างไว้
เธออ้าปากหน่อย
ค้างไว้ก่อนแล้วก็ค่อยกด ค้างแล้วก็ค่อยกดพูดลงไป
มันมืดมันมืดมันมืด
เร็วๆเข้า
ไอ้จ้า
เน่ อุ้ยสวยว่ะ
ชุดมึงเล่นแสงมาก
แสงสวย พิบทุมวิบวิบวิบ
มึงดิ มึงดูชุดนาง
วิบมากอ่ะ
ถ่ายเอามาเดี๋ยวกูถ่าย
เพื่อนผมอยากจะตีตีตี
ไม่ต้องถ่ายแบบให้แสงมันจะได้เล่น
ฟักกินเลย
กูรู้สึกว่ากูกดตากูแบบกดตา
เสมียนนะคะคุณ เธอเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปด้วยนะ เธอโทรศัพท์ เธอโทรศัพท์ <laughs> คนคะ
เธอแต่ก็ใส่กันได้นะ
สร้อยเส้นนี้นะคะ เป็นอภินันทนาการนะคะ จากพี่ออนนะคะ ร้านพาแรง อยู่ที่ฟิวกาตานะคะ ใครไปใครมาก็สามารถอุดหนุนเขาได้ เขาเห็นใส่ชุดไทยสวยใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่า
ใส่ไหม
เนี่ยพี่มีเครื่องประดับเต็มเลย แล้วเขาก็ขนกระเป๋ามาให้ใบหนึ่งนะคะ ซึ่งเครื่องประดับอลังการมากค่ะ ขอบพระคุณณที่นี้ด้วยนะคะ
ตั้งหูอยู่ไหนอ่ะ
ต่างหูอยู่นี่ค่ะพี่
ขออนุญาตเว้าส่วนค่ะ อันนี้ก็แบบหนีบ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปตัดออกได้
<laughs>
<laughs> บิ้วคุณ
หนีบตับเลยนะ
จึ๊บ
ดูอุ้ย
หนีบยังไงล่ะคะพี่
นี่ ไม่ใช่หลุด
ไม่เจ็บเท่าของฉันนะ
มันหนีบยังไง
เพื่อนอะ
อลังการมากค่ะคุณค่ะ
อย่างนี้นะตับอย่างนี้
อลังการมาก
ถ้าพี่ปาทำพี่ปาเอากาวติดขนตาแปะด้วยนะ
เออมันจะหลุดเนาะ
สุดยอดมากคุณ
เจอตุ่ม
แต่เหมือนผม
เข็มขัด
ไม่ได้ถุงชั้นอย่ามา
ฉันจะหลุด เข็มขัดไม่เข้ากันเลย
เข็มขัดไม่เข้ากันไม่ต้องถ่ายอุ้ยชุดแบบ
อย่างนี้
เออ
โอ
แถมกูทอ้ง
กูดูรวยมากเลย ฉันดูรวยมากเลยค่ะ
ลูกพญานามเมือง
ความสามกษัตริย์นี้นะคะ ทุกคนคะ อุ้ยเนื้อตัวเราดูแพงมากเลยใช่ไหมคะ
ในกล้อง ในกล้องอาจจะมองไม่ชัดนะ แต่มันมีสามสีนะเนี่ย
เธอถ้าจะใส่แค่สังวานก็ใส่แต่สังวานสร้อยไม่ต้องใส่
อันนี้ก็สั่งบานอยู่
อันนี้ทองปลอม <laughs> อันนี้ทองชุบ อันนี้ทองเหลือง <laughs> อันนี้ทองอะไรดีอะ
ฮะ
ทองคำเปลว <laughs> สามสีเลยเธอดู
เฮ้ยเดี๋ยววันนั้น นะเจ็บศอกนะแม่
สวยค่ะเฮ้ยขออีกรูปหนึ่งขอเอาแบบ Photoshot โอเค อุ้ย เดี๋ยวมาสิ
ลุกขึ้นแล้วสิ้นหลุดค่ะ
ของปลอมทั้งนั้นอย่ามาปล้นกูนะ
ตัดเงินเดือนนะตัดเงินเดือน
ย้ายกองค่ะย้ายกองค่ะทุกคน
ใครก็เลือกมาอีเจน
กูตัดเงินเดือนเลยนี่
เดี๋ยวนี่กินข้าวไม่หมด
มึงอ่ะ ถุงว่างก็ไม่นี่
คลิปฉันมันจะโดนไหมเนี่ยมีแต่อะไรเนี่ยมีแต่เสียงตืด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 เนี่ย ต้องไปตัดเอาเองนะต้องใส่ปี๊บปี๊บไว้
ใส่
อุ้ยมีด้วยเหรอ
ไม่เราให้มนต์มันใส่อ่ะ
คือ ข้อมันต้องเล็กแค่ไหนอะเธอข้อใส่ข้ออะไรวะใส่ตุ้มหูไหม
ข้อ ข้อเด็กปะเนี่ย
ใช่ของเด็ก
เฮ้ยแต่ก็ใส่
อุ้ยเธอใส่ได้
มนเธอก็ใส่ได้
ซูมซูม
ใส่ได้แหละใส่ได้แหละดูดี
ซูมซูม ใส่ได้เลย
อุ้ย ใส่ได้แหละ
งาง
อุ้ยเดี๋ยวมันหักของเขา
หมูกองนะคะทุกคน มาเร็วเสมียนทั้งหลายแหล่ โอ้โห สับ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  สับสะโพก
มองไม่เห็นเลย
แดดใช่ไหม <laughs> อย่าเปิดผ้าสิ้น <laughs> อย่ามาเปิดผ้าสิ้นข่อย เราผู้ร่วมชะตากรรมวันนี้นะคะ
หนังในปากพูดดู
มันเป็นอะไร ฮะ พวกวะ
ทะเลาะกับ ผัวน้อยผัวใหญ่
อ้าวมีผัวน้อยด้วยเหรอ
ไม่มีพูดอย่างนั้นแหละ
ไหนเล่าซิคนไหน
เธอฉันมีคนเดียว
ไม่จริง ดูหน้าก็รู้
คนคะเราจะมาเทคที่2กันนะคะ ซึ่งเทคที่2ก็กินเวลาไปตอน3 ทุ่มแล้วนะคะ สวัสดี อุ๊ยโพกมาค่ะ ตกเถอะ เดินออกมาอีก2ก้าวมาอยู่ตรงนี้ ขยับออกไปอีกก้าวหนึ่ง
เงินจ้ะ
หันมาทางนี้นะคะ ไม่กลับมาที่เดิมก่อนหันไปที่ด้านขวา
ได้ค่ะได้ทั้งหมดได้ทั้งหมด
เฮ้ยมันได้
ฉันบอกแล้ว ฉันว่าฉันถ่ายรูปสวยนะ <laughs> เอาถ่ายให้หน่อยได้ไหมเจ๊เอาแบบมุมเนี้ย
กูเห็น กูรู้แล้ว
นั่นแหละ ไปไกลหลายเราจะเอาพื้นที่ช็อตนางกลัวดูนางกลัว
อุ้ยลึกอยู่นะแม่
ถ้าเกิดฉันค่ะ
เรามาถ่าย
อุ๊ย
เอานั่งไปใส่
เสมียนนะ
อ่ะ5 4 3 2 1ไม่จบนะ
ปิดดิ
หนึ่งสองสามคัดเงียบ
เสียงรถแป๊บนึง
แสง
ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันมาเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์รูปที่เราพึงพอใจเอาไว้ตรงนี้นะคะ
Oh my god.
คุณพี่จังหวัดอะไรคะ
จะได้จบวะเนี่ย ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์รูปเอาไว้ให้ตรงนี้นะคะ จบคลิปกันเอาไว้เป็นแค่นี้นะคะ แล้วก็ขอทีมงานค่ะเสนอหน้าหน่อยค่ะ <laughs> ทีมงานคะโชว์หน้าด้วยค่ะ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ทีมงาน ทุกคนเข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้อง ทุกคนทุกคน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe <laughs> บ๊ายบาย